Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Pumpkin Corner Hardman นะครับนะอยู่สาธุประดิษฐ์นะครับซอย สามสิบสี่ นะครับ มีลูกค้าเอาเลื่อยโซ่มาให้ดูนะครับ เป็นเลื่อยโซ่ขนาด แปด นิ้วของทาง Pumpkin นะครับนะตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ Outer Rotor เนาะลูกค้าแจ้งว่ามันวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับ แล้วก็สะดุดในการใช้งานนะครับ ดูจากสภาพแล้วแน่นอนนะครับ ลูกค้าใช้งานโดยที่ไม่ได้ดูแลรักษา ต้องบอกว่าเลื่อยโซ่ไม่ว่าจะเป็นมีสายหรือไร้สาย ต้องมีการดูแลรักษาตัวบาโซ่นะครับ แล้วก็ตัวโซ่มันนะครับ หลังจากคันใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราสังเกตไหมครับว่านี่เขาจะมีใยไม้เข้าไปพันนะครับ อยู่ที่แกนเพลาต่างๆนะครับ แกนเพลาต่างๆตรงนี้นะครับมิฉะนั้นเราต้องถอดแกนเพลาออกมาก่อนนะครับ ก็ถอดจากบาร์โซ่ออกมาก่อนนะครับ นี่ดูแข็งเลยนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้ดูแลรักษามันนะครับ พอถอดบาร์โซ่มาเราจะเจอปัญหาแรกเลยจุดแรกเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับ จะมีใยไม้เข้าไปพันอยู่ที่แกนเพลานะครับ ไปพันอยู่ที่แกนเพลานะครับ เราก็ทำการตัดเอาใยไม้ออกให้หมดนะครับนะนะครับ ตัดทำการเอาใยไม้ออกให้หมดนะครับ เนี่ยเนี่ยเข้าไปพันอยู่แกนเพลาทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตไหมครับเอาใยไม้ออกให้หมดนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ ออกมาเยอะเลยนะครับ นี่แหละเป็นอุปสรรคในการหมุนนะครับนะฮะของตัวแกนเพลาเอาออกมาแล้วทำความสะอาดหน่อยฮะพอทำความสะอาดแล้วนะครับนะอันนี้ออกไม่หมดออกให้หมดก่อนนะครับนะครับ ก็ดูแลรักษานะครับ ตัวแกนเพลาตัวนี้มันจะเป็นตัวนะครับ แกนหมุนนะ ซึ่งตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ outer rotor มันจะเป็นแกนหมุนขับตรงกับมอเตอร์เลยนะครับ ไม่มีชุดเฟืองทดนะ ฉีดทำความสะอาดด้วยน้ำมันอเนกประสงค์ พี เค สี่สิบ นะครับ ที่แกนเพลาก่อนนะครับ พอฉีดแล้วหมุนหน่อยครับ ให้น้ำมันอเนกประสงค์เนี่ยมันซึมเข้าไปที่ตัวลูกปืนนะครับนะแล้วก็ตัวแกนเพลามันเพื่อเป็นการหล่อลื่นนะครับไหนๆฉีดแล้ว ตัวบ่าสปริงตั้งโซ่นะครับ ตัวนี้ฉีดไปด้วยเลยนะครับ แกะออกมาแล้วก็ดูแลมันในตัวเลยนะครับนะมันก็จะช่วยทำความสะอาดแล้วก็รักษาตัวเกลียวรวมถึงน้ำมันตัวเนี้ยมันเป็นน้ำมันอเนกประสงค์อยู่แล้ว มันหล่อลื่นพวกระบบเฟืองนะครับ ระบบเกลียวต่างๆอยู่แล้วนะครับอพอเสร็จแล้วใส่บาร์กลับไปเหมือนเดิมครับ แต่สังเกตไหม ว่าบาร์เนี่ย นะครับ มันเก่ามากเลย นะครับ มันเก่ามากเลย เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดเขาเหมือนกันนะครับ ถ้าทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นบาร์ที่มียางไม้ติดเยอะๆเนี่ย เราก็จะใช้แปรง ทองเหลืองนะครับ ในการขัดถูยางไม้ออก แต่อันนี้ยางไม้ไม่ถือว่าติดเยอะเนาะนะครับนะ ฉีดทำความสะอาดตัวบาร์ซะหน่อยครับ เอาบาร์เสียบเข้านะครับ โอเค นะครับ อ่ะใช่ไหมให้มันลื่นนะครับ พอลื่นเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่ฟันเฟืองนะครับ ใส่โซ่ นี่เนี่ยโซ่พอมันไม่ได้ทำความสะอาดปุ๊บโซ่มันจะคลายตัวยากนะครับคลายตัวยากคราวนี้ตั้ง ตัวเกลียวนิดนึงนะครับ ตั้งให้เข้าไปลึกนิดนึงนะครับสำหรับการตั้งมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับใส่บาร์เสร็จปุ๊บให้ตรงร่อง นะครับใส่ฟันโซ่เลยสังเกตนะครับฟันโซ่ต้องไปด้านหน้านะครับเนี่ยเหลี่ยมโซ่ตรงนี้ตรงเขี้ยวตรงนี้ต้องไปด้านหน้าเนาะถ้าไม่ไปด้านหน้านี่ถือว่าผิดนะครับผิดทางนะครับผิดทาง วางให้ตรงร่องนะครับร่องฟัน นะครับ อันนี้ยังถือว่าตึงไปหน่อยนะฮะ โอเค นะครับอึ๊บอ่าโอเคนะครับพอใส่เสร็จนะพอใส่เสร็จเนี่ยมันยังดึงไม่ได้นะครับมันต้องตั้งตึงนะครับตั้งตึงเห็นไหมพอใส่ไปแล้วมันยังย่อนอยู่ ยังดึงไม่ได้มันยังไม่เข้าร่องนะครับพยายามจะอ่าขยับนะครับให้มันเข้าร่องร่องมันอยู่ตรงไหนร่องตรงนี้ครับ ร่องคือตรงนี้ตัวล็อกตัวนี้นะครับขยับตัวล็อกนิดนึง ปุ๊บอ่าพอเข้าแล้วเข้าแล้วนะครับ หมุนเข้าไป นะครับเอาน็อตนะครับ ล็อกบาร์หมุนเข้าไปแค่พอตึงนะครับนะแล้วก็ใช้ไขควง ใช้ไขควงแฉกนะครับนะในการหมุนนะครับ หมุนให้บาร์มันตึงนะครับหมุนจากด้านล่างนี่นะตัวตั้งบาร์นะครับจะเป็นหัวไขควงแฉกอยู่ด้านล่างนี้ ให้มันตึง หมุนไปเรื่อยๆเนี่ยบาร์มันจะเริ่มค่อยๆตึงขึ้น ค่อยๆตึงขึ้นค่อยๆตึงขึ้น นะครับพอตึงแล้วเนี่ยพยายามจับเข้าร่องบาร์นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ว่า ทำยังไงให้ ตัวไขควงเนี่ยมันหมุนมา เริ่มตึงแล้วนะครับเริ่มตึงแล้วนะแต่ยังไม่อยู่นะครับ ตึงในระดับหนึ่งการตั้งบาโซ่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซ่ไร้สายหรือโซ่แบบน้ำมันนะครับหรือโซ่มีสายเนี่ยการตั้งตัวโซ่เนี่ย ตั้งให้ตึงนะครับแล้วก็ ดึงออกมาไม่ให้ตัวตีนโซ่เนี่ยหลุดออกจากบาร์ ตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับให้พอดีนะครับให้ตีนโซ่เนี่ยนะครับไม่หลุดจากบาร์ นะครับอยู่ประมาณเขี้ยวล่างนะครับตีนโซ่จะมีเขี้ยวล่างนะ นะครับให้พอดีเขี้ยวล่างนะครับอันนี้อาจจะตั้งตึงได้นิดนึง นะครับ โอเคพอตั้งตึงพอสมควรแล้วล็อกเลยครับ ล็อกตัวบาร์เลย โอเคล็อกให้แน่นนะครับนะสังเกตพอล็อกแน่นนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถจะ ขยับโซ่ได้นะครับนะใช้น้ำมัน พี เค สี่สิบ ฉีดทำความสะอาดนะครับตรงโซ่อีกทีนึงแล้วก็ตรงบาร์ ในการทำงานและเสียบแบตเตอรี่นะครับนะ นะครับเสียบแบตเตอรี่ลองนะครับว่ามันหมุนยังอ่าอันนี้หมุนแล้วนะ นะครับตอนแรกมานี่ไม่หมุนนะ ไม่ขยับเลยนะครับนะช่างดนัยลุงดนัยแกดูแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ขยับเลยนะครับอันนี้หมุนดีแล้วนะครับ <coughs> นะฮะหมุนดีแล้วนะครับนะขยับแล้วเรียบร้อย นะครับคราวนี้อีกจุดหนึ่งคือต้องบอกว่า ตัวโซ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไล่ น้ำมันนิดนึง อ่า ตัวโซ่เนี่ยนะครับมีอายุการใช้งานของเขา แล้วก็มันสามารถจะรับคมตัวโซ่ได้ นะครับโซ่เราเนี่ยจะเป็นโซ่ขนาดสองหุ่นเนอะจะเป็นโซ่ขนาดเล็กไม่ใช่นั้นเนี่ยตะไบที่ใช้รับคมโซ่เนี่ยจะเป็น ตะไบขนาดสามมิลนะครับแกนสามมิลซึ่งจริงๆแล้ว พัมกิ้งก็จะมีตะไบชุดที่เป็นชุดอย่างนี้ ขนาดสามมิลขายด้วยนะครับนะสามารถเอามารับคมโซ่ได้นะครับแต่ถ้าใครซื้อไปในชุดมีแถมอยู่แล้วเนาะนะครับเวลารับเนี่ยนะครับการรับคมโซ่เนี่ยนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวคมเนาะตัวนี้จะเป็นตีนเตะนะครับใส่ตะไบอยู่ในร่องระหว่างตัวคมกับตีนเตะเนี่ยถ้าตะไบสามบินสังเกตไหมครับหน้าสัมผัสกับตะไบจะพอดีเลยเห็นไหมผมม้วนโตเข้าไป นะครับผมม้วนโตเข้าไปจะพอดีเลย นะครับพอพอดีเสร็จปุ๊บ ให้หาตัวแล้วก็รับคมครับ นะครับ นะครับ ตะไบนะครับเวลาตะไบเนาะตะไบเลื่อยโซ่ตะไบ ดึง ออกขวามือทีเดียวครับอย่างนี้ครับ นะครับมันจะทำให้คมเนี่ยมันคมมากขึ้นนะครับถ้า ฝั่งนี้ก็จะตะไบอย่างนี้ มันจะสลับฝั่งกันเนาะนะครับเห็นไหมคมมันจะสลับฝั่งกัน อันนี้ก็จะสลับฝั่งนี้ ทุกครั้งที่มีการ service เลื่อยโซ่นะครับ เป็นอุปกรณ์อันตรายเนาะต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับนะนะครับ ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนทุกครั้ง นะครับนะ นะครับ อ่านะครับนะนะครับ คราวนี้เราจะไปลองกันแล้วครับว่ามันสามารถตัด ได้ดีไหมนะครับอ่ะแบตเตอรี่อยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกัน นะครับ อันนี้เป็นกิ่งกระถินนะครับ แข็งนะค่อนข้างแข็งนะ โอ้ตัดขาดเลย นะครับ ตัดขาดเลย อันนี้กิ่งกระถินนะครับนะ ดูแกนนะครับ อันนี้เป็นแกนแข็งนะ นะ เราการันตีว่าเราสามารถตัดได้ถึงขนาดแปดนิ้วเลยนะครับสำหรับกิ่งไม้ นะครับนะ อันนี้ถือว่าตัดได้โอเคแล้วนะครับนะ แต่เดี๋ยวเรารับคมไปอ่ารับคมตัวฟันเลื่อยเพิ่ม นะครับ มันก็จะช่วยสามารถทำให้ฟันเลื่อยเนี่ย มันยังคมคงทนได้อยู่นะครับ นี่วิธีการดูแลรักษาง่ายๆนะครับนะนะครับอย่าลืมสำคัญสุดคือตัวนี้ พี เค สี่สิบ นี่ นะครับสำคัญที่สุดเนาะน้ำมันอเนกประสงค์นะครับ ไว้ฉีดล้างทำความสะอาด บางทีเราไปเลื่อยโดนไม้ที่มันมียาง ยางมันก็จะติดเนาะนะครับ เก็บไว้นานๆมีความชื้นเป็นสนิมอีก พี เค สี่สิบ นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ แล้วก็ดูแลรักษานะครับ เครื่องยนต์ของคุณหรืออุปกรณ์นะครับของคุณได้ดีครับผม โอเค วันนี้พัมกินครบเครื่องเครื่องมือช่างนะครับนะกับ พัมกินคอร์เนอร์อัพแมนนะครับนะต้องลาไปก่อนนะครับ มาดูคลิปต่อไปว่าเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกนะครับ ไปก่อนครับ